มันกระโดดเข้าขวางรถมอเตอร์ไซค์และช่วยชีวิตหนูน้อยสองคนเอาไว้ได้ และมันได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ เจ้ากาบางสุนัขวัย สิบเอ็ด ปีจากฟิลิปปินส์มันสร้างวีรกรรมกระโดดเข้าขวางรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ก่อนที่จะพุ่งเข้าชนหนูน้อยดีน่าวัย สิบเอ็ด ปีและญาติของเธอวัย สาม ขวบที่กำลังข้ามถนน นั่นเป็นเหตุการณ์ซึ่งทำให้เด็กสองคนนี้เนี่ยรอดชีวิต แต่ซี่ล้อของรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันขยี้จมูกของมันจนกรามบนแหลกละเอียด แต่มันยังมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้แม้วันที่เกิดเหตุความจริงสัตวแพทย์ตัดสินใจที่จะใช้วิธีการลุนยฆาตคือให้มันหลุดพ้นจากความทรมาน แต่เจ้าของได้ขอชีวิตมันไว้และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้ากาบังรอดตาย มีชีวิตปกติ ถึงแม้จะพิการหน้าอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ แต่มันยังร่าเริงเหมือนสุนัขทั่วไปและล่าสุดก็ยังมีลูกๆด้วยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
อืมมันกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะ
นั่นแหละฮะ เจ้ากาบังเนี่ยนะฮะคือเหตุการณ์ที่มันเข้าไปช่วยเด็กสองคนเนี่ยทำให้จมูกของมันติดเข้าไปในล้อ
ใช่
คอของมันเกือบขาด
กระดูกที่เป็นส่วนที่รองรับจมูกเนี่ยมันถูกกดทับอย่างแรงมันก็เลยกลายเป็นสุนัขที่ไม่มีกระดูกนะคะเจ้าของของมันจริงๆก็คือพ่อของหนูน้อยดีน่านี่แหละบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยกระบังวิ่งหายไปสองอาทิตย์แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วแล้วก็อยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์กินได้ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะคะ
โอ้โห
คือไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยในมุมของเจ้าของที่เจ้ากระบังจะหน้าตาเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่สำคัญคือมันคือฮีโร่มันช่วยชีวิตลูกของเขาไว้นะคะ
อืม อืม
แล้วมันก็กำลังตั้งท้องอยู่ตอนนี้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหนี่เหลือเชื่อนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยนะฮะเขากังวลกันว่ามันจะติดเชื้ออะไรยังไงหรือไม่ประการใดก็มีหลายฝ่ายระดมความช่วยเหลือเข้าไป เพื่อจะพาเจ้ากาบังไป รักษาตัวที่อเมริกา ซึ่งเชื่อว่าจะมีการเตรียมทำจมูกใหม่ให้เจ้ากาบังด้วยนะฮะเนี่ยคือด้านบนมันหายไปหมดเลยน้องไบร์ท
อืม
อาจจะต้องศัลยกรรมหรือไม่ประการใดแต่นี่คือฮามาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามันจะมีชีวิตรอดอยู่ได้และมันคือฮีโร่
ใช่